สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูดาในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ หนังสือที่ครูนำมาใช้ในการสอนออนไลน์ เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์ค่ะ โดยเราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง ในเรื่องของการออกแบบโปรแกรม และเขียนโปรแกรมอย่างง่ายค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยข้อความไปแล้วนะคะ ซึ่งการออกแบบโปรแกรมด้วยข้อความสามารถทำได้ด้วยการเขียนข้อความที่ใช้ภาษาพูด และมีขั้นตอนที่ชัดเจน ในสัปดาห์นี้คุณครูจะสอนเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานค่ะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงาน เป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมด้วยการใช้สัญลักษณ์แทนความหมายต่างๆ แนวคิดการเขียนผังงานมีหลักการง่ายๆ สาม ข้อนะคะ หนึ่ง การทำงานแบบลำดับ สอง การทำงานแบบทางเลือก สาม การทำงานแบบทำซ้ำค่ะ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดนะคะ สัญลักษณ์ที่สอง การตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ค่ะ สัญลักษณ์ที่สาม ทิศทางการดำเนินงาน สัญลักษณ์ที่สี่ การนำข้อมูลเข้าด้วยการป้อนค่าทางคีย์บอร์ดค่ะ สัญลักษณ์ที่ห้า การแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพนะคะ สัญลักษณ์ที่หก จุดเชื่อมต่อค่ะ สัญลักษณ์ที่เจ็ด การนำข้อมูลเข้าหรือออกโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์นะคะ สัญลักษณ์ที่แปด การประมวลผลค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เรื่องสัญลักษณ์ของผังงานค่ะ โดยนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ YouTube ของคุณครูเพื่อทำแบบฝึกหัดออนไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ